อันนี้ด้วยป่ะนับด้วยป่ะ
ครับ
ก็8 9 10หน่วยแล้วเนาะ11หน่วย คอแรก11ลูกแล้ว
ครับ
เคยนับไหมว่าคอหนึ่งมันจะออกแบบเอาว่าในช่วงคอสมบูรณ์คอที่3คอที่4เนี่ยกี่ลูก
10 กว่าลูกนะครับ ถ้าต้นมันสมบูรณ์ปุ๋ยสมบูรณ์ปุ๋ย
เอ้านี่มันก็คอแรกอะก็10กว่าลูกก็11หน่วยเข้าไปแล้ว
ครับ
แสดงว่าต้นนี้แจ๋วสุดเลย <laughs> ในบริเวณนี้ต้นนี้แจ๋วสุดเลยนะฮะเดี๋ยวทีมงานชี้บอกตรงนี้มีแจ๋วกว่าไหนโอ้โห ผมว่าเสี่ยยุทธนี่หมกเม็ดผมมาเนี่ยดูเนี่ย อันนี้กี่เดือนครับ
อันนี้ก็ เท่ากันครับ5 เดือน
เท่ากัน
5 เดือนกว่าเท่ากันแหละครับ แต่คือต้นนี้มันสมบูรณ์กว่าอีก
ถ้างั้นผมถามน้องยุทธหน่อย
เพราะดินในแปลงแต่ละที่มัน
เดี๋ยว ย้อนถามน้องยุทธนิดนึงคือเราเคยไปเห็นมะละกอพันธุ์อื่นนะเนาะเรา